สวัสดีค่ะ เตยค่ะ จากบริษัท Asia Paper Bag นะคะ ผู้นำด้านถุงกระดาษและบรรจุภัณฑ์เกี่ยวกับกระดาษนะคะ วันนี้เตยจะมานำเสนอถุง Delivery สำหรับใส่กล่องอาหารและสินค้าหลากหลายนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้มีทั้งหมด ห้า ไซส์นะคะ ตามด้านหน้าเตยเลย เตยขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ จะไซส์เล็กนะคะ ตัวนี้ถุง Delivery ของเราจะมีด้านข้างที่กว้างกว่าถุงกระดาษประเภทอื่นนะคะ นี้เราสามารถใส่กล่องเข้าไปได้เลยนะคะ ซึ่งข้างในจะกว้างขวางนะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กของเรานะคะ หากลูกค้าต้องการขยับไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง เราก็มีนะคะ ตัวนี้ไซส์นี้และด้านข้างเช่นกันกว้างเหมือนเดิมนะคะ เราก็สามารถใส่กล่องเข้าไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ ค่ะ อันนี้ถัดมาที่ไซส์ใหญ่ของเรานะคะ หากลูกค้าท่านไหนที่ต้องการใส่ของกล่องใหญ่ๆนะคะ ก็สามารถเลือกเป็นไซส์ใหญ่ของเราได้นะคะ โดยใส่ลงไปได้เลยค่ะ ด้านในจะกว้างกว้างขวางนะคะ และด้านข้างก็จะกว้างเช่นกันค่ะ หากลูกค้าท่านไหนที่เห็นเชือกแล้วสนใจนะคะ ก็สามารถเลือกสีเลือกเลือกสีกันเข้ามาได้เลยนะคะ ซึ่งมีหลากหลายสีเลยนะคะ ให้ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ตามที่ลูกค้าชอบเลยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจผลิตภัณฑ์ถุงกระดาษของเรานะคะ สามารถติดต่อผ่านช่องทาง ไลน์ at at sign Asia Paperbag นะคะ มี at sign ด้วยนะคะ at sign Asia Paperbag ค่ะ หรือสามารถโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หก หก สอง สี่ ได้เลยนะคะ ติดต่อเตยมาได้เลยนะคะ และฝากกดติดตามด้วยนะคะ เตยจะมารีวิวสินค้าต่อๆไปแล้วพบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ